ติดโควิด ใช้เวลารักษากี่วัน วันนี้ก๊อบแก๊บมีคำตอบครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานส่วนตัวแล้วเราก็ขยันกินยาด้วยนะครับ วันที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ตรวจพบเชื้อครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ อาการก็ออกจะเซ็งๆแบบนี้แหละ พบเชื้อแล้วก็ ส่งไปที่โรงพยาบาลเลยครับ นั่งรออยู่ พักใหญ่ๆ หมอก็จัดยาพร้อมใบรับรองแพทย์มาให้ครับ สิบวัน กลับมาก็กะนอนชิวๆครับ วันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย ดูบอล <laughs> ดูไปงั้นแหละครับ เปิดให้โทรทัศน์ดูคน ค่ำมาก็นอนห้อง ห้องที่ไม่เคยได้ใช้มาก่อนนะ มาวันที่สองเลยแล้วกัน ตื่นมาก็ตามเนี้ย
ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากตรวจพบเชื้อ บอกได้เลยว่า ไม่โอเคที่สุด ตอนนี้อาการ ปวดหัว ตัวร้อน หายใจก็อย่างที่เห็น หายใจลำบากมาก ปวดกระดูก ไม่ไม่รู้เป็นเพราะนอนเยอะหรือเปล่า ติดตามกันไปวันนี้
นี่แหละ ผ่านไปวันที่สามอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่าคุณผู้หญิงในบ้านก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ได้แต่นอนเซ็งๆ <laughs> วันที่สาม เริ่มไม่มีอาการไข้แล้วครับ นี่เลยอาหารประจำบ้านเราก็ข้าวต้มทำเอง ไปวันที่สี่เลยแล้วกัน ตอนนี้เราเริ่มไม่มีอาการอะไรแล้วนะครับ ก็ รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านได้ ก็จะมีต้นไม้เก่าๆอยู่สิบกว่ากระถาง จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ออกช่อแล้วดอกไม่บานก็มี อันนี้ใบแซงหนี้ค่าบ้านครับ เข้ามาวันที่ห้าก็ ลองตรวจดู ก็ตามภาพเลยครับ
อาจจะลุ้นว่าตัวเองมีสองขีดหรือเปล่าวันนี้เรามาลุ้นกันว่า เรา ขึ้นหนึ่งขีดหรือยัง หลังจากห้าวันหกวันผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้มาแหย่จมูกดู น้ำตาไหลเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เราจะ หนึ่งขีดได้กับเขาหรือยัง ตอนนี้น้ำตาไหลพรากๆ ใช้แล้วเก็บให้เป็นที่เป็นทางนะเดี๋ยวแมวคาบเล่น มาลุ้นกัน เอาเอาใส่ไปเยอะๆ โอ้เข้มเหมือนเดิมเลยไม่ต้องห่วงหรอกแบบเนี้ย เรายังมีเชื้อเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ต้องดูอะไรมากนะ ดูแค่นี้ก็รู้ว่ายังมีเชื้ออยู่ แวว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  ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรายังไม่มีโอกาสจะไปไหนกับเขาได้เลยนะจ๊ะ
เข้าสู่วันที่หกอย่างรวดเร็วครับ ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอาการแล้วครับ ตอนนี้ทั้งคุณผู้หญิงทั้งผมก็ไม่มีอาการแล้ว ก็รดน้ำต้นไม้กัน หน้าบ้านมีอาณาเขตอยู่แค่นี้ ไปไหนก็ไม่ได้เนาะ อันนี้ออกนอกบ้านนี่ใส่แมสนะครับ ไม่ได้ว่าปล่อยปละละเลยอะไร ถึงว่าเราจะไม่ไข้แล้วก็ตาม ก็ไม่มีอะไรจะอวด มีอยู่แค่นี้ <laughs> อันนี้กระถางสุดท้ายนี่ใช้เวลาปลูกมาแรมปีนะครับ เพิ่งให้ดอกครั้งแรก ส่วนต้นอื่นๆเขาก็ให้ดอกกันหมดแล้ว อันนี้จะเป็น อืม แดงอุบล แล้วก็ เป็นส่วนมากก็จะเป็นกล้วยไม้ตระกูลหวาย อันนี้ดอกตุมๆเนี่ยเวลาบานเขาจะดอกบานใหญ่มากเลยนะ ไปสู่วันที่เจ็ดครับ วันที่เจ็ดก็ลองตรวจอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนเดิม สองขีด แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่มีไอแล้วก็ไม่มีไข้ก็คืออาการป่วยนี่หายสนิทแต่ว่าเชื้อยังมี แล้วก็วันที่แปดครับวันสุดท้ายจริงๆ วันนี้ เข้าโรงงานครับไปตรวจเชื้อที่โรงงานอีกทีนึง นี่ครับ ขาไปไม่เป็นไรครับ ขากลับฝนตกกลับบ้านไม่ได้ ในที่สุดก็หายเป็นปกตินะครับ ใช้เวลาทั้งหมด แปด วัน ใน แปด วันนี้ต้องกินยาตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัดนะครับ หายได้เพราะยาหมอนะครับ ไม่ได้หาย เพราะว่าอยู่เฉยๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลากันไปแล้วเนาะ กดติดตามก๊อบแก๊บไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้า จะไปไหนจะทำอะไรกิน เอาไว้ติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย